สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอรมันค่ะ นี่ วันนี้พามาเดินตลาด ไว้ตลาดคริสต์มาสนะคะ แต่ก่อนที่เขาจะปิด เป็นตลาดเล็กๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้ไม่ได้เห็นหน้า เพราะว่าต้องปิดปากตลอด ไม่งั้นอย่าโดนค่ะ
Aber der ist ja schön. Es gibt ja drei.
Ja.
Der Briefkasten am Brunnen von Opa Friseur. Hat ja noch gelernt, ja.
Ja, genau.
Guck mal, aber so wird der Lachs zu.
นี่เป็นร้านต่างๆนะคะ คลิปนี้ไม่ได้พูดนะคะ ดูบรรยากาศเอาละกันเนาะเป็นตลาดเล็กๆก่อนที่เขาจะสั่งปิดไม่ให้มี เพราะว่าโคโรนา
Und was sagst du?
Hast du gehört?
นี่สั่งอันนี้มากินค่ะ ไก่กับเคสลองดูนะว่าจะอร่อยไหม เดี๋ยวลองกินก่อนนะ ไม่กินให้ดูนะคะ เพราะว่า อร่อยค่ะ อร่อยมาก กินเสร็จเดี๋ยวไปเดินต่อ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ ดูไปนะคะ เพราะว่าคลิปกินไปด้วยเดินไปด้วยค่ะ Ich gehe einfach hier durch.
ค่ะยังไงก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ